ครับ เอาไอ้เหี้ย เข้าผิดตัว มาถูกตัวแล้วครับผมเมื่อกี้เข้าผิดตัวนะฮะ ทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยงงๆแบบนี้แหละท่านผู้ชมเอาไอ้เหี้ยมันใช้1,000นี่หว่าโอ้ คือแบบนอนโรงพยาบาลจนซินไงเบิกมา200มีอะไรที่โดนขโมยได้ไหม ไม่น่ามีอ่ะ เนี่ยมีสบู่เนี่ยมันจะขโมยไหม สบู่โง่ๆผ้าพันแผลมีกี่อัน3อัน เกาะเราแบบยังไม่ได้ทำเพิ่มเลย ถามว่าตอนนี้มีของไหมมีนะครับ มีหนังนะประมาณ100ไปทำมา ช่วงกลางวันแบบช่วงนี้ไม่มีคนเลยอ่ะไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เมืองกูเหงาจัดช่วงกลางวันนะครับ ประมาณแบบ10 โมง 11 โมงเงี้ย ไม่มีใครอยู่เลยอะนะครับผมไปล่าสัตว์แบบโคตรเหงาบอกเลย ใครวะ เหมือนสมองเขาไม่ค่อยดีแล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนนะผู้ชมเดี๋ยวโดนส้นตีนครับผม เพราะว่าเมื่อวานท่านผู้ชมผมจะเล่าให้ฟังก่อนเมื่อวาน คือทาง FiveM Red M มีปัญหา นะครับผมเลยตัดคลิปแบบนั้นนะฮะอยู่เดียวตัดจบเลยนะครับผม จริงๆเราจะไปตีกันต่อ นะครับท่านผู้ชมต่ออีกสักไฟ2ไฟ3ไฟอะไรเงี้ยครับแต่ว่านั่นแหละฮะ คือ FiveM มีปัญหาแล้วเข้าไม่ได้ ทีนี้ก็เลยยาวเลยครับก็เลยไปนั่งเล่น ROV อะไรกัน นะผมก็เลยไม่ได้เข้าเมืองเลยแต่วันนี้น่าจะยังตีกันอยู่ครับท่านผู้ชม นะเดี๋ยวโทรหา ออตโลแล้วกัน
ฮัลโหล
ครับอยู่ไหนกัน
อยู่บ้าน อยู่เขต3กัน
อยู่เขต3กัน
ใช่มาคุยเรื่อง story มาว่าตีกันเท่าไหร่นู่นนี่นั่นไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมกำลังไป
มาเร็วมาเร็ว โอเคครับ
ครับ เดี๋ยวจะคุยกันแล้วว่าท่านผู้ชมคุยตอนนี้กันแล้วว่า เว้ย เบาๆหน่อยนะสูตรดำนะเนี่ยคือแบบพวกกูนี่ตีมาหลายแก๊งแล้วบอกเลยแต่แบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน แค่ไม่ได้ฟาร์มเนี่ย แค่อยากเล่นด้วยเฉย เดือดได้แต่เรียกเงินเบาๆหน่อย แก๊งนายกหรือแก๊งยาจกไงไม่มีตังค์ทำเหี้ยอะไรเลย
พวกเรามันปลายแถวว่า
ขอโทษเรา
พวกเราปลายแถวว่าเฮ้ย
รถตัวแรงมาเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยมาว่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
เอาไงไหนเราเสนอมา
นับไฟครับ วันละ 50,000 ครับ
ฮะ
ใครแพ้ไฟครับ
ยังไงครับ
นับเลยครับว่าเนี่ยเลขกี่รอบไปได้ครับนับจาก cooldown หมอครับแล้วก็เลยว่าใครชนะชนะ 1-0 2-0 3-0 ไปเลยครับ หลังตีหนึ่งจ่าย 50,000 ครับจบหนึ่งไฟใครชนะก็นับ 1-0 2-0 ตีหนึ่งก็จ่ายเลย 50,000 50,000 50,000 โอเคไหมครับ
โอ้พวกผมไม่มีตังค์หรอก
อ้าว
ไออยากมาเล่นด้วยเฉยครับ
ผมก็อยากจะเล่นเหมือนกันผมก็อยากจะเล่นด้วยครับ
เฮ้ยมีคนรวยแบบมโน
เรียกแพงตลอดเลยอะสุดดำอ่ะ
อ้าวผมเรียกแพง ผมจริงๆนะผมอยู่ที่นี่มานะผมไม่เคยเปิดใครก่อนเลยอะ ครั้งนี้ผมเปิดผมยังขอไม่ได้เลยอะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะทำยังไงครับ
ไม่รู้ป่ะที่มาเปิดพวกเรานี่อยากเล่นด้วยนะแบบว่าเห็นแบบไม่มีอะไรทำไงสุดดำ
ไม่ถ้าเกิดอยากเล่นด้วยอะตั้งแต่แรกอะตีได้เลยครับ แต่นี่คือรอเรียกไปเรียกมาเล่นได้ครับผมมาอยากเล่นด้วยอยู่แล้วครับพวกผมพร้อมเล่นอยู่แล้วครับ แต่นี่มันเกินไปเล่นไปแล้วครับเกินความนับถือไปแล้วครับ เข้าใจผมไหมครับ
มันมีเรื่องอะไรอ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับมันมีเรื่องอะไรที่แบบมันเกินไปอะไรเงี้ย
ผมไม่รู้หรอกว่ามันสุดท้ายมันเรื่องอะไรมาตีพวกผมแล้วก็มาอย่างเงี้ยครับ
มาเลย
ไม่จริงๆเสียพูดไว้ก่อนนะจริงๆเสียจะไม่ตีพวกเรานะแต่มันมีคนแบบดันพูดขึ้นมาไงก็เลยแบบเปลี่ยนเป้าหมายไงจริงๆจะตีสุดแดงด้วยซ้ำเมื่อวานน่ะแต่มีคนแบบปากดีขึ้นมาไงเมื่อวานน่ะใช่ปะล่ะ ถูกต้องไหม
ผมไม่รู้หรอก
ก็ไง
ผมไม่รู้หรอกครับเรื่องนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้ว มาตีที่บ้านผมมาปล้นที่บ้านผมอยากเล่นด้วยผมเข้าใจผมก็เล่นด้วยเขาเล่นกับใครก็ได้พูดแต่แรกกับผมจะเล่นกับ ผมอ่ะอย่างที่บอกแล้วครับทุกคนอยู่ในสายตาผม
ไม่เราเรื่องที่ว่าเราว่าเนี่ยคือเรื่องอะไร เปลี่ยนเรื่องดิ
เรื่องไหนครับ
ไม่ที่เราว่าอะไรนะ ที่มโนถามเมื่อกี้
ที่แบบมันหนักเกินไปแล้วพวกคุณรับไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะพวกเสียหรืออะไร
ไม่หรอกมันเป็นเรื่องที่ ในใจพวกผมเองครับว่าพวกผมมันเหมือนกับ ต้องโดนตลอดเลยครับ
ใจเย็น
โดนอะไรอ่ะ
พูดยังไงครับ
โดนอะไรวะ
โดนอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคือว่าจะที่ story
โดนอะไรอ่ะ
ผมพูดไปแล้ว
โดนอะไร
จะถีบไปแล้ว
ไม่มีวันจบนี่คือยังไงครับ
ก็คือ
ไม่โอเคเวลา story คือยังไงครับ
ก็เล่นตามที่คุณตามที่เสียบอกเลยครับ2 ตี 2 ตี 1
3 ทุ่มถึงตี
1อ่ะได้หมดครับผมให้เลยครับแต่ผมบอกเลยว่าก็ถึงมาปุ๊บก็นับไฟเลยหมอนับปุ๊บก็นับเลย1 2 3จนถึงตีหนึ่งใครแพ้ก็ 50,000 แต่ถ้าเกิดไม่ไหวก็บอกได้ครับ หรือจะเล่น3วันจบวันเดียวจบ ผมอยากเล่นด้วยเฉยๆครับจริงแล้วผมก็อยากจะเล่นด้วย
แล้วมัน
3วันจบก็ได้ครับ
ก็อย่างนั้นแหละ
ถ้าไม่อยากให้แบบบาดหมางกันจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่คือมันมาเล่นเพื่อแบบเห็นอันนี้แบบพอพูดตามตรงอ่ะแบบ คือไม่เห็นแก๊งไหนตีกระสุนดำไงเข้าใจปะนึกภาพออกปะ
ผมอ่ะเข้าใจผมจะไปตีลูนาติกอยู่แล้วอาทิตย์เนี้ย
ตีลูนาติก
โอเค สิ่งที่คุณกิวเสนอมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือถ้า1 วันใช่ไหมผมแพ้สมมติว่าผมแพ้
3 วันผมไม่เอาแล้วครับมันน้อยไป
ไม่
ถ้าเกิด3 วันก็ตีเฉยๆครับถ้าเกิดบอก3 วันจบก็ถ้าเกิดว่าเล่นแค่นี้ก็ได้ครับก็ถือว่า3 วันจบก็เล่นปกติทั่วไปครับ
ก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้พี่3 วันชิว
ๆงั้น3 วันจบแล้วก็3 ทุ่มถึงตี 1ถูกต้องไหม
เดี๋ยวยับไปอ่ะ
แบบนี้เถอะเราจะไปเล่นกับเขาเลย
พวกไปแถวพูดอีกแล้วผมไม่ก็ชอบเลย
ไม่ครับพี่น้องอย่าไปพูดอย่างนั้นครับมันดูถูกเขาดูถูกผมด้วยครับ
ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่ไม่เห็นเหรอวะ
ก็ ยังไงครับ
เย็นไหมยังไงเย็น
อย่างนี้ยังไงครับยังไงดีครับ
ก็เอาตามที่เสียบอกว่าแหละ3 ทุ่ม
เดือดจัง
ไอ้3 ทุ่มตี 1 3 วัน ไอ้เหี้ยพวกไปแถวแม่งแซ่
เขาพูดเลยไม่ได้ยิน
แซะว่าอะไรเขาแซะว่าอะไร
แซะ
มันบอก
เจ็บอย่างนี้แหละเจ็บอย่างนี้แหละ
เหรอวะอะไรประมาณนี้ไม่ต้องตะโกนนะ
เอาไงทุกคนว่าไงคิดว่าโอเคป่ะ
3 วันเลยพี่หรือว่าอะไร
ไม่ตอนแรกก็ว่าจะ บอกเขาว่าถ้าพอแพ้ใช่ไหมผมก็เสียให้เนี่ยตอนตี 1เสียให้ 50,000
ไม่ไฟละ 50,000นะไฟละ 50,000
ใช่ก็
ไม่จ่ายอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้โห
ไฟละ 50,000นะถ้าเราแพ้
แพงไปอู้
โอ้ยเหี้ยไม่แปลก
ดูสภาพแก๊งเราดิ
แก๊งอื่นไม่อยากเล่นกับมันนะไม่ต้องสืบหรอกเหี้ย มันเรียกแพงอย่างนี้แหละเหี้ย
มันก็บอกว่ามันไม่เคยเปิดให้ก่อนเขาพูดอยู่
ก็เรามาช่วยนี่ไงก็มาช่วยไม่เหงาไง
เหมือนเขาไม่อยากเล่นกับใครเลยพูด
ไม่อยากเล่นแต่ฟาร์มอย่างเดียวเลยอ่ะ
เหมือนไม่อยากเล่นกับใครเลยแปลกๆ
ใช่ใช่แต่ถ้าแก๊งไหนฟาร์มเยอะเขาจะไปตีไง
เอ้า ใครฟาร์มเก่งแข่งกับเขาก็คือมันไปตี
ใช่ก็คือแบบว่าห้ามของเยอะกว่าเขาเขาจะเป็น
โนคิดดูเดี๋ยวกูโดนยัดในคุกอะโดนตีคาคุกเลยอะโดนตำรวจจับ น่าเกลียดไปละ
ก็3 วันแล้วก็วอจบ
3 วันแล้วก็วอจบเรื่องของไปดีเหมือนเดิมอ่ะ
รู้ตัวไหมมันตีแก๊งที่จนที่สุดในเมือง
แก๊งแม่งเอาคอนเทนต์อย่างเดียวเลยไม่เอาเฮียอะไรเลยเนี่ย
จะเรียกอะไรไม่คิดเลย
งั้นเราเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวผมพูดร้านเองมา
ไปคุยไป
พี่
ใกล้ๆได้ปะ
ตรงนี้เราจะไปคุยกับหมอก่อนถูกไหมครับ
ไปคุยกับหมอก่อนครับผมคุยกับหมอก่อน
โอเคครับเดี๋ยวไปคุยกับคุณกิวได้ครับ
ได้ครับ
ป้าคุณกิวไปคุยไป
ได้ครับ
ไปแถวแรงกูงงวะเฮีย
แล้วเราล่ะเราไปกันสองคน
ใส่คาบูเยอะหรือว่าไง
ไปแถวคือยังไงวะเฮียแรงยังไงวะกู
แสดงว่าชักลูกแสดงว่าชักลูก
ถ้าไปเจอกับลูนาติกน่าจะช็อกอะบอกเลย
ช็อกเลยไม่คือที่เล่นไมค์บอลนิ่งอ่ะเข้ากับพี่ได้สุดแล้วบอลนิ่งเล่นสนุกสุดแล้ว ไอ้พวกแก๊งไอ้บอลนิ่งอ่ะ
โดยไอ้มอร์นิ่งบัฟจนไม่รู้สึกแล้วตอนนี้
เฉย
รู้สึกชิน
ใครบัฟก็ไม่รู้สึกแล้วตอนนี้
เฮ้ยเราฟังคำนี้ไว้นะเว้ยบอกว่าสุดท้ายเราก็ต้องไปขอจบมันอยู่ดีฟังคำนี้ขึ้นใจไว้นะเว้ยขึ้นหัวไว้ มันหรือเรากันแน่เฮีย
คือเขา
3 ทุ่มถึงตี 1ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ตีกับใครนานจนแบบไม่รู้ว่าแบบแก๊งอื่นเขาตีกันเขาบัฟกันไปถึงไหนแล้วนะ เขาแบบเล่นกันไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ขนมปังไอ้ปลายแถว ไอ้ตรงบ้าง
นะ
ไอ้ไปแถวไอ้ไปแถวไปดิเร็วดิ
ดื้อโดนเป็นใหญ่
ตอนนั้นจัดเลยคนนี้
กูด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ที่แบบไม่โคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยไอ้เหี้ย
งงเลย
แล้วเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรอะไรบอกว่าอันนั้นก็แรงอยู่นะครับอะไร
ไปแถว
ไปแถวก็แรงอยู่นะ
แรงเหรอวะ
ยอมรับคำสบประมาท
สมเพศ
มึงเรียกไอ้มอร์นิ่งมาด่าไป
ไอ้มอร์นิ่ง
ได้แต่ยามไม่ได้นะแกงนี้
ไอ้มอร์นิ่งว่าอะไรอีปลายแถวไปไกลอย่างนี้
เออไม่สนนะผู้หญิงวุฒอีเหี้ยอีสัตว์ มันยายตอนแหลเว้ย
ได้
คราวนั้น
ถ้าไฟตรงนี้เล่นข้างบนนะถ้าไฟตรงนี้วิ่งขึ้นข้างบนนะ
ครับพี่
ฮะ
ที่เราโดนปล้นอ่ะสองชิ้นอ่ะ
อ๋อทำไมครับ
สูตรไหนปล้นนะ
ก็สูตรแดง
ไอ้แดงนั่นไง
แดง
สูตรแดง
แดงใหม่
บีดอ่ะไอ้แดง
ที่หายไป
อ๋อหายไปแล้วเหรอ
แดงสองไอ้แดงสอง
คนธุรณีสูบทั้งแก๊งครับผม
คิดว่าสูตรดำไม่ใช่ไปโดนปล้นสองชิ้นด้วยสัตว์ ปล้นชิ้น
มันก็ควรรู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรผิดก็ต้องมาควรบอกอยู่แล้ว
เออเห็นตัวกูเยอะ
พี่
คนเดียว
คนเดียวไปแล้วนี่พี่
เราไปแล้วแบบ
คืนของครบด้วย
คืนครบด้วย
ไม่หรอก
ไม่เป็นไรแล้ว
เราสู่กันฟังเฉย
เอาสรุปไปเล่น3 วันแล้วเหรอ เรื่อยๆ
เขาบอกว่าเรื่อย
ๆใช่ขอจบ
ก็ได้มีคนยอม โอเคเอาอีกแล้วเหรอ
สงสัยแบบต้องเอ๋อต้องเอ๋อขู่แล้วผม
ไม่ใช่เขาเรียกวานแบบ50 ตัวอย่างงี้ปะ
โอ้ยนั่นเกินไป
เกินนะอันนี้เกินนะ
เอาถ้าเขาชอบเรียกของเยอะๆอ่ะ
นะโนวาโดนมาแล้วนะ
เออไม่ใช่เขาเรียกวาน50 ตัวเหรอ
โดนเรียก
ตอนโนวาออกตำรวจแรกๆอ่ะ
แต่ตอนนี้วานหาง่ายนะ
อลิสขู่วาน
หาง่ายแต่มันเหนื่อย
ใช่ใช่ต้องไปส่งทุกวัน
ไม่ถ้าแบบมันเสนอมาไม่เข้าใจเราไม่นี่อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องตามเกมมันแค่นั้น ก็เจอเนี่ยก็บาดหมางกันอยู่นี่แหละตีกันไปจนแบบเมืองแตกไปเลยเฮีย
ที่เราเข้ามาฮะเรามีกี่คนวะ8 คนฮะ โดนลุมยับอะไรเงี้ย
ไอผมชมพูแม่ง
โดนไหม3 เข้า 2 คนแม่งโดน
เออเขาถุยน้ำลายยับ
ไม่ไหวหัวแข็งไม่ติดเลย
ยับเฮียเต็มเลยเฮีย
เป็นปะวะ
ก็ผมมาตอน1 ทุ่ม
ไอมอลลี่ที่อะไรนะ
ใช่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 
มอลลี่
ทรงไอ้เฮียแล้วก็อีกคนหนึ่งอะไรนะมีอะไรรู้ผมหรือเปล่าครับ
อ๋ออาเชอร์
มีอะไรรู้ผมหรือเปล่า
แฟนเก่าหนูแฟนเก่าหนู
เอาดิหนุ่มเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
อะไรวะเนี่ย
เอาเลยเอาเลย อัดเลย พี่ถอย
เพแม่งเหม่อเฮ้ยเอ้ยไอเพมันเหม่อ
เอ้า
อ้าวหนุ่มเหม่อหนุ่มว่ะ วะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สวยสวย
ว้าย อุ้ย โทษทีน้อง เอาเฮ้ยเดี๋ยวไม้สองชนะเขาได้ไงอ่ะเฮ้ยเขาไปเตียงข้างบนอ่ะพี่เขาไปเตียงข้างบนอยู่บนตุ๊บตับตุ๊บตับน่ะ
ไม่รู้พี่เหม่อเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ให้
มาและจ้า เฮ้ยคนสวยคนสวย
สับไปเลยสับไปเลย
ปะคนได้อยู่หรอคนไหนปะ
อ้าวหัวแตกนะหัวแตกนะหนุ่มนะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไอ้
เอาทีละคน
ไอ้มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอมาดิโง่ จอบไอ้เหี้ย
ปนไหนปะมันปนไหนปะ
ปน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 
ทุย เอาปิดกอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน ไอ้เหี้ยเหี้ยจัด
หมอรีบไปชุบขยะเร็วหมอ ลูกเราอยู่ไหนเนี่ยลูกเราเนี่ย
กำลังมาอยู่เลเบล
นี่อีนี่ชื่อใครเนี่ย
นี่ไงมาแล้วเนี่ยเนี่ยลูกมาแล้วเนี่ย
ใช่ลูกหนูเนี่ยไอ้กีตาร์เนี่ย
โทรมาเด้
มันไม้สอง
ไอ้ไหนไหนมึงบัฟดิ
เกี่ยวทอง
บัฟดิกีตาร์เอาสักเอาแบบขอแบบหนักๆเลย
ตึงๆหน่อยดิเร็วๆบัฟหน่อยดิ
ตึงแบบตัวตึงเลย
มาดิสัตว์
แบบนี้เลย
ไอ้เหี้ย แม่งโคตร boxing เลยสัสเลยแม่งโอ้เสียงแม่งอย่าง boxing เลยกูอย่างชอบเลยแม่ง จะมาอยู่แก๊งกูจริงดิ
ไอ้น่ารักไอ้
น่ารัก
<laughs>
คาดเบลด้วย
แล้ว
จอดกันทำไมเอาอะไรวะน่ะ
มาแล้วมาแล้วเขารอ เบิ้มบัมซอมบี้
ว่าไอ้รถแรงหรือเปล่าไอ้หนุ่มรถแรงหรือเปล่า แรงหรือเปล่าหนุ่มรถแรงหรือเปล่าแรงจริงเปล่า
พวกกระจอก
เป็นรถกระจอกอะไรเนี่ย
จนครับจนจน
ไอ้แก๊งคนพูดด้วยเฮ้ย
ไม่ค่อยรวยเหมือนใครบางคนนะครับผม
ไอ้แก๊งคน
โหล
ขอคิดดีกว่า
ฟังแล้วผมฟังแล้วครับฟังแล้วครับ โอ้ระวังแล้วระวัง ลง
เดี๋ยวแล้วละกัน
ลอง
มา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  มามามาเตรียมเตรียม
เตรียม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  มันกันไป
ลองขวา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  เหี้ยอะไรเชื่อเปลี่ยนนั่นเล่นได้เลยนั่นน่ะ
ยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วเร็วเร็ว
ดูขวาด้วยดูขวาด้วยดูขวาด้วย
ถุยเฮียกระจอก
ถุยไอ้เฮียไอ้กระจอกเฮ้ยเอาวะ ใครมันจับจัง
ตายไปดิกระจอก
ตายไปดิกระจอก
ทำไมตายกันเร็วจังอะ รอท่านผู้ชมเดี๋ยวมั่วท่านผู้ชมเดี๋ยวมั่ว รอก่อน
ไหวป่ะพี่มอลลี่
สวยพี่เซล
เรียบร้อยไปเด้
เอาพี่ ยาฮูเพิ่งยาฮูไป สภาพ
เรียบร้อย
เฮ้ย
ได้แค่นี้เหรอวะ
ทีละคน
ได้แค่นี้เหรอ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใกล้เกินท่านผู้ชมอย่างงี้ก็ขี้ นะที่ผมหันไปแล้วตีเขาอะถ้าผมตีเขาไม่ขี้ผมโดน วิ่งไม่ทันด้วยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร
เฮ้ยตีได้แล้วนะตีได้แล้วนะตีได้แล้วนะ อยู่หน้าเต็มเลยเฮีย
เอาดิเอาดิ
เอาป่ะได้ไหมไม่พี่กูชี้ไม่ได้เปลี่ยนชุดอะ
เปลี่ยนชุดเลย
ไงมันอยู่หน้ามันอยู่หน้าเลยมันอยู่หน้าเต็มเลย
กูชี้นั่งในรถไม่ต้องลงไง
ไปเลย
อ่ะแป๊บนึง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  กระแทกก่อน
เจเดอร์ หัวแตกอีกรอบ
ไม่ค่อยอยากแพ้เท่าไหร่
เวลามึงบัมเลื่อนรถนะหัวก่อนนะ ส่งรายชื่อยังส่งก่อนไหม
ชื่อยังถามพี่ออส
เขาบอกเขาส่งแล้ว
แต่รายชื่อยังไม่เข้านะ
ไม่ก็หมายถึงว่าไปแต่งตัวพอรายชื่อเข้าแล้วก็ค่อยออกมาไง ไปใส่รอไปใส่อ่ะยังไม่ต้องซื้อ
น้องน้องน้องเอารถมาไหมอ่ะถ้าน้องเอารถมาก็ให้น้องไปเปลี่ยนเลย
เออบอกให้น้องไปเปลี่ยนเลย
น้องรถมายัง
มาทันเผื่อน้องมาทัน
บอกชุดน้องด้วยชุดเท่าไหร่อ่ะ
งั้นเราก็ลุยเลย มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับผมมาเลยครับผม มาเลยครับผมมาเลยครับผมมาเลยครับผม ขนมปัง
ขนมเปล่า
ขนมปังสนใจมีพ่อใหม่ไหมมีป้าใหม่ไหม
เออ เหี้ยเกิน
สนใจมีป้าใหม่ไหมขนมปัง แต่พี่เป็นให้
ขอโทษนะพี่เสีย
48แล้วมันกลับมาเฮีย
โอ้ยเกือบข้าม เฮ้ยระวังระวังยัดกระแพง
สวยสวย
ระวังยัดกระแพง เอาขารู
พี่เจ้าชนดิชนดิ
พี่ไปได้อยู่
โอ้โหแดงเลยทันทีทันใด
ได้ซ่อมแล้วก่อน
เฮ้ยหาที่ลงก็ได้พี่ ต้องซ่อมแล้วต้องซ่อมแล้วเปลือง ตัวรถ จอดแล้วจอดแล้วพี่
ใช้ชีวิตให้คุ้มใส่มันไปอย่าให้เหลือ เขาไม่ขอแล้วป่ะ แก้วแก้วแก้ว ลองไว้ก่อนลองไว้ก่อนโทษที
ตรงเนี้ยวัดกันเลยนะเว้ยวัดกันเลยนะไม่มีเนินนะวัดได้ก่อนเลย เยี่ยงเยอะมาดิเราก็เยอะเหมือนกันเฮ้ยยืนนี่
ระวังนะระวังนะ
เอ้าล่วง
สวย
โลกเหี้ยอะไรสัตว์
โอ้ย
ผมนี้มา
อ้าวพูดอ้าวพูดมา
เอาไอ้โง่แตกกันเหรอโง่
เอาแตก
พี่จ้อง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 
แตก
พูดเหี้ยอะไร อุ้ยโทษเรื่องนี้
อุ้ยอุ้ย
ใส่ก่อทำไมมึง
เอาแตกไปดิโง่
เฮ้ยอ้าวไม่ชี้ไม้กี้
วัดครับวัด
เป็นเหี้ยอะไรกระจอกไอ้
อ้าวยังบัฟไม่เสร็จเลย
อ้าวเสียงตัดอะไร
เสียงตัดเลยอ่ะ เอ้ย
เก่งจริงๆกูกับผู้หญิงเนี่ย
เก่งกับผู้หญิงนั้นเราอ่ะ เฮ้ยขอโทษพี่ ขับพวกที่บอกว่ากำลังบัฟอยู่สายแจ็คหลุดอ่ะ ไอเอฟก็ รอบแรกมันบอกเอ้ยเอ้ยแตก เจอกูตี เข้าทำเพี้ยอะไรกูกำลังตีอยู่
ซ่อมไหมใครมีบ้าง
เฮ้ยแต่มันไม่เห็นมันเล่นเกาะเล่นอะไรนี่ใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยห่วงของเกินเนี่ยมีของจริงก็เปล่าไอ้เหี้ย
โอ้ยมีอยู่แล้วพี่แต่เขาอาจจะแบบลองเชิงลองเซิงอยู่
มันไม่ใช้เกาะใช้เป็นดีเลยพี่
มันใช้แต่เป็นเนตเหรอ
ไม่พี่หรือเขาถอด
อ๋อเขาถอดพี่เขาแบบใส่เกาะแต่ถอดไง
อ๋อ
ไม่โชว์ไงไม่โชว์ไงซ่อน สูสีครับสูสี
ทำทรง
เสียไม่ล่างทองเลยอะเสีย
ไม่ล่างทองก็แย่แล้วเมื่อกี้ตีล่วงเมื่อกี้เพนแม่งขี้หัวกูเหี้ย
ยาฮูแตก
<laughs>
กำลังจะเกิดเลยเหี้ยโดนใส่ถุงเลยเหี้ย นี่ไงเหี้ยเนี่ยกูกำลังจะเกิดไอ้เหี้ย กำลังจะบัฟเลยเหี้ยใส่แจ็คหลุดเลยเหี้ยเพนตีหัวกูไอ้สัตว์
แต่พี่เพนโหดจริงพี่ผมสังเกตมาแบบตั้งแต่เตียลูนาติกละแกแบบแกอยู่ตลอดอ่ะ แกแบบหัวแข็งหรืออะไรทุกอย่างแกถึกมากเลย
หนังเหนียวไง
หนังเหนียวชิบเป่งเลย
ระวัง
ถ้าแกมีไม้สามน่าจะโอ้ดีขึ้น
มันตีไม่ติดสักทีไง มันก็ตามมามันตี20 กว่ารอบแล้ว
โอ้
แต่เรียกได้ไหม เอา
เอ้ยอยู่คาสิโนเปล่าคาสิโนเปล่า คาสิโนไปดูดิ
อยู่
นี่ไง
นี่ไง
Surprise motherfucker.
โอ้โหหาตั้งนาน
Surprise motherfucker.
ไป
ประกันก่อนนะไม่ไหวหรอ
เอาจอดดูทำไมไอ้หนุ่ม
พังแล้ว
พังเร็วเกิน
ไอ้หนุ่มปังอยากเป็นเชี่ยว ขับอะไรหนุ่มปังขับอะไรฮะ ไปกิวเดียวล่างไปตีเดียวดินี่
<laughs>
48รถกากไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรปากดีมากไอสัตว์เล่นมีมารยาทมากไอ้เหี้ย
มึงนี่มีมารยาทไอ้เหี้ย
ปากมึงก็ดีจังนะไอ้เหี้ย
ไปลงไปข้างล่างไปปากดีจังฮะ
คุยไอสัตว์แน่จริงมึงลงมาไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาดิมาดิเอาปะล่ะ
มาดิสัตว์
มาดิลุมมาดิลุมมาดิเหี้ยดิลุมมาดิ
ขึ้นมาไอสัตว์ขึ้นมาไอ้เหี้ยปรับสมองก่อนพวกมึงอ่ะ
พี่โด
สมองก่อนไอ้ควาย
ปากนี่ปลาร้าวะทำไมเสียบจังวะไอ้เหี้ย
ปากมึงหรือเปล่าปลาร้าไอ้เหี้ยเน่าๆอ่ะ
เหม็นน่ะมึงอะดิเหี้ยใส่ส้มตำกินแดกแดกเอาซะไอ้เหี้ย
ไอ้ควายโง่
ดู
ด่ายับ
มีคนแช่ทำสองรถอากาศอยู่ไอ้เหี้ย
อย่าพูดดิครับอย่าพูดดิครับ
ลงดีกว่าลงดีกว่าลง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 
ลงดิลงดิลงดิลงลงลง
ล็อกด้วยล็อกด้วย
ลงลงลง
วิ
ระวังนะ ลงเลย
นี่
โง่ไอ้สัตว์
โง่จังวะ
ได้อยู่ครับผมได้อยู่
มึงแหลกเกินไปป่ะพวกมึงอ่ะ
โง่เดียวดิดูดีดูหลังตีดูหลังตีดูหลังตีดูหลังมาตีดูหลังมา
เรียบร้อย
ตายไปไส้กระจอก
โอ้ย
เหี้ยเก่งแค่นี้เหรอไอสัตว์ปากแซ่บจากมึงอ่ะไอเหี้ย
กูไม่ได้ด่ามึง ผิดคนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
น้อง ไปชิวจาน
เอาต่อยเตะเฉยเอาเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้กู
ขออนุญาตนะครับ ไม่มีอะไรให้ปล้นเลยอ่ะพี่ชาย
ทำอะไร
โอ้ถามจริงมีอะไรบ้างปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แก๊งคนจนจริงๆไม่มีอะไรให้ปล้นเลย
ไหนไหนไอ้สัตว์ไอ้
จนจริงๆจนชิบหาย
ปากปลาร้าอยู่ไหน ไอ้กะไอ้ปากปลาร้าอยู่ไหนวะไอ้ปากปลาร้าไอ้เหี้ยกล้วยอ่ะ
เมื่อกี้ไกลจัดท่านผู้ชมไปไหนไม่ได้แล้วโดนลุม
คนนี้ปล้นยัง
สองตรงนี้ปล้นไปแล้ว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 
เรามีปล้นใครได้บ้างอ่ะหนู
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้พี่เขามีตังค์บาทเดียว
เขาแตกไปนิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยพอเอาจริงพอแก๊งกูไก่ก็ไก่ชิบหายท่านผู้ชม ฝีมือมันแบบมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะหันมาอีกทีแม่งโอ้โหเหี้ยไม่เหลือใครแล้วไอ้สุด เนี่ยครับต้องฝึกกันไปเนาะ ขอบคุณครับหมอ
ทำไมไทยชอบหลุดวะเป็นไรวะ
เก๋
ยูอาร์ไปพักแล้วนะครับ
เออสามารถเก๋ เอาถ้าเก๋ถ้าตัวจริงมันเป็นไอ R35ใช่ป่ะตัวเนี้ยคันเนี้ย
350นั่นแหละพี่
อ๋อ
แต่มันจะมีสัญลักษณ์นิสสัน
อ๋อแต่นี่ทำไมไม่มีอ่ะ
อันนี้เมื่อกี้ สัญลักษณ์อะไรเอาใส่อะไรมาใส่ก่อน
ไม่มีเวลาฟาร์มประมูลรถแล้วเนี่ย
โอ้เอาเวลาไหนไปฟาร์มตีตลอด
ใช่
โอ้นี่ไงก็3 ทุ่มถึงตี 1นี่ไงหนุ่มเวลาที่เหลือไปไหนอ่ะ
อ๋อ
จะฟาร์มตอนกลางคืนเหรอ
เฮ้ยผมฟาร์มถึงบ่ายอะพี่
เดี๋ยวเราไปซ่อมแป๊บหนึ่งเด้อ
โอเคพี่
เจอกันอู่เลยบอกด้วยเจอกันอู่เลย
พิมพ์ในดาร์กหน่อยพิมพ์ในดาร์กหน่อย
No one in the city พวกกู smoke กันอยู่ประจำมา long time ไม่มี limit พวกกู fight กัน all the time เงินทองไม่มี limit พวกกู spend กัน in the city no one in the city no one in the city no one in the city พวกกู smoke กันอยู่ประจำมา long time ไม่มี limit พวกกู fight กัน all the time เงินทองไม่มี limit พวกกู spend กัน in the city no one in the city no one in the